ยายมึงมาเบิ่งไฮ่บักม่วงเด้อนี่เด้อ ยายบ่มาหลายมื้อแล้ว เบิ่ง ลางต้นก็บ่มีหน่วย ลางต้นก็มี มันสิได้กินบ่นี่พี่น้อง ต้นจั่งซี้ไคแน่ หน่วยน้อยนี่ เบิ่งแน่เอ้ย ป่าก็ฮกบัดนี้ เอามาเบิ่งทางพี้ เบิ่งพี้ เบิ่งต้นแบนพี้ เบิ่ง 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 หน่วยก็มีแน่อยู่ บ่หลาย มีหน่วยแน่บ่เฒ่านี่
นี่
โอ้ มีแน่อยู่ตัวนี้ มันมีเป็นบางต้นเนาะ เออ ต้นจั่งซี้หน่วยใหญ่เติบแล้วนี่
โลนโลถอย
เออ มันก็โลนธรรมดาแล้ว มันสิบ่ติดเบิดแล้วเนาะ ติดเบิดจะไว้หม่องใดคือเจ้าว่าตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง ทางนั้นก็บ่มี ต้นก็บ่มีหน่วย มันต้นก็มีหน่วย เห็นบ่ บักม่วงเนี่ย เบิ่งบักม่วงอุ้มนกบัดนี้ สิดกเด้อนี่ ไปกินส้ม หน่วยใหญ่แล้วเฒ่า หน่วยใหญ่เติบแล้ว มันน่ะไปก่อนนี่เนาะ
กินส้มได้เด้อ
กินส้มได้แล้ว โอ้ย เบิ่งบักม่วงอุ้มนกเบิ่ง ดกคักเด้อนี่ ว่าจะกินส้มมันบ่ต้องขามันดอก ต้องขามันเลย บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้ว 3-4 มื้อแล้วว่าบ่ได้มา มีแหน่อยู่หังบ่หลาย ลางต้นก็บ่มี ลางต้นนี้บ่มี เอ้ย บักม่วงแม่ตาอยากหัวแท้ ลางต้นก็บ่มีเบิ่ง เบิ่ง อันนี้น้อยๆ บ่ลองลองแดง มาเบิ่งพี้เบิ่ง มันมีบ่ บ่มี บ่ติด บ่ติดหน่วยเลยนี่ บ่ติดเลย ข้างนี้ยังจะบ่ติดนี่ เอ๊ะ เบิ่ง มีสองสามหน่วยนี่ ม่วงนี่ ม่วงบ่ติดหน่วยตัวนี้หน่วย เอ้ย เบิ่งมาลองลองแลงอยู่ มาพี้ ดูต้นแดนกัน แดนก็บ่ติด ม่วงนี่หยังมันบ่ติดคัก ติดแต่บางต้น ต้นนั้นสั่นบ่มีเลยเฒ่า เห็นบ่นี่ จะห่างจะห่างจะหืงอยู่ นี่ ต้นนี้ก็บ่มีนี่ ป๊าด มันสิหน่วยใหญ่เด้เนาะ มันห่างเนาะ นี่ไงผมโหเคเบ้ได้คิดว่า มาส่งเลย คือปีแล้ว ปีแล้วดกหน่อยยำใหญ่อยู่ นี่บ่มีหยัง มีแต่บางต้นนี่ดอกว่า
โอ้ บ่มีหน่วย
มีต้นก็บ่มีหน่วย ต้นจังซี่บ่ไคแน่ เห็นบ่งาน